ห่มเรียบร้อย เนี่ยแสดงว่าแม่เขาอะต้องเป็นคนมีระเบียบทีเดียวล่ะ เมื่อคืนนี้นอนดึก คุยอยู่กับพี่พจมาน
โถคงอยากจะมีพี่น้องมาคุยด้วยนะคะ
ก็งั้นสิ ลงเล่าโรงเรียนก็ไม่ได้ไปถูกกักตัวอยู่แต่ในห้องเนี่ยไม่ก็แค่ห้องโน้น หม่อมนะ ท่านอายคนที่ลูกชายคนเล็กเป็นง่อย โธ่เอ้ย ท่านไม่นึกถึงจิตใจเด็กบ้างเลยเชียว นี่ถ้าคุณชายกลางกลับมานะรู้เข้าอ่ะเป็นที่โกรธตายเลย คุณชายขา ตื่นแล้วเหรอคะ มาค่ะ มาล้างหน้านะคะมาล้างหน้าแปรงฟันนะคะ นะคะ อ๋อหนูมาแล้วเหรอไปไหนมาล่ะ
ไปเดินเล่นนะคะป้านม
ชื่อแจ่มค่ะ เป็นคนทำความสะอาด ซักผ้า รีดผ้าค่ะ
สวัสดีจ้ะ
มีอะไรจะให้แจ่มช่วยก็บอกนะคะ คุณ
พจมานจ้ะ ขอบใจมากนะจ๊ะที่แจ่ม
คุณนมคะ หนูไปก่อนนะคะ
ไปเถอะ เสร็จแล้วค่ะสวยแล้วนะคะ ไม่ต้องหรอกหนูเดี๋ยวป้าพับเอง
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณแม่สั่งนักสั่งหนาว่าให้ทำตัวให้มีประโยชน์อย่างงอมืองอเท้าให้ใครเขาว่าได้
พี่พจมานพี่พจมานใจดีชายชอบพี่พจมานกะ
โถ เนี่ยคุณพี่คุณชายแท้ๆเลยนะคะ
พี่พจมานก็ชอบคุณชายค่ะ
พี่พจมานอย่าไปไหนอยู่กับชายนะกะ
อีกทีค่ะคุณชาย
ไม่ได้ชายเตะไม่ได้พี่พจมาน
ต้องได้สิคะอ่ะ ลองใหม่อีกทีนะคะ อีกทีค่ะอีกที โอ๊ยคุณชาย
ไม่ได้ชายทำไม่ได้
ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะไม่มีใครก็เป็นตั้งแต่เกิดทุกๆคนก็ต้องหัดกันหมดนะคะ
แต่ชาย
ทำไมล่ะคะ ขาคุณชายก็ขาข้างนี้ของคุณชายก็ยังแข็งแรงแล้วก็เดินได้ด้วย ส่วนไม้อันนี้ก็แทนขาข้างนี้ซึ่งไม่มีแรง ถ้าคุณชายใช้ขาข้างนี้เดินได้คุณชายก็ต้องเตะฟุตบอลได้สิคะ ลองอีกทีนะคะ นั่นแหละค่ะ
เอาอีกทีหนึ่งพี่พจมาน อีกทีหนึ่งเดินมาอีกที
เอาแล้วนะ
ว้าย ใครเล่นอะไรกันเนี่ยจริงๆเลย อ๋อ คุณชายน้องเองเหรอคะ เดี๋ยวจะค่ะเล่นอะไรกันนะคะเนี่ย
เธอไม่ได้เป็นอะไรมากไม่ใช่เหรอสมศรี คุณชายก็ไม่ได้แกล้งนะ
แต่ถ้าเผื่อแก้วแตกล่ะนี่ของคุณหญิงเล็กนะคะ
แต่นี่มันก็ยังไม่แตกนี่นะ คุณชายคะขอโทษสมศรีก็สิคะ
ขอโทษนะสมศรี
อีกทีสิคะคุณชาย สิคะ ขอโทษอีกครั้งสิคะ
ก็ทำไมแกไม่บอกมันไปอะว่าชายน้อยน่ะเป็นง่อย จะให้มากระโดดโลดเต้นเป็นทมนเหมือนมันได้ยังไงกัน ดูสิคะหม่อมแม่
อีกทีค่ะอีกที คุณชาย
ไม่ได้ชายทำไม่ได้
มันช่วยดูแลชายน้อยก็ดีแล้วนมทิพย์น่ะแก่ๆแล้วนะ
ไม่เห็นจะจำเป็นตรงไหนเลย มันน่าจะทำตัวให้เป็นประโยชน์มากกว่านี้อ่ะ ชายน้อยต้องไปดูแลอะไรกันมากมายนะ วันๆคอยกันไม่ให้ออกไปเพ่นพ่านเท่านั้นก็พอละ น่าจะให้ทำอย่างอื่นมั่ง เลี้ยงเสียเขาสุข
แล้วก็จะให้มันทำอะไรแล้วหญิงเล็กก็
สมศรี ไปเรียนคุณหญิงใหญ่ให้มาที่นี่สิ
ค่ะคุณหญิงเล็ก
หม่อมแม่พูดกับพี่หญิงใหญ่สิคะ ให้มันทำอะไรก็ได้ ให้สาสมกับท่าหญิงยโสโอหังของมัน ทำอะไรก็ได้ที่จะให้หัวมันก้มต่ำลงมาซะมั่ง
ผ้าน่ะต้องหมั่นบิดให้แห้ง ถ้าโชกน่ะขี้ฝุ่นมันไม่ไปไหนซะหรอก เวลาจะถูบ้านน่ะนะควรจะหมั่นเปลี่ยนน้ำแล้วก็หมั่นซักผ้าด้วย เข้าใจไหม
พี่ใหญ่ สอนให้มันรู้จักที่ต่ำที่สูงซะมั่งสิ
เธอสอนเองเถอะ เพราะพี่น่ะไม่สูงพอที่จะมองเห็นคนอื่นเขาต่ำ
ความคิดเข้าท่าดีนี่ ให้มันถูบ้านอย่างเงี้ย เหมาะกับท่าของมันละ
พจมาน ที่เรียกมาให้ถูบ้านเนี่ยเพราะคิดว่าเป็นงานบ้านของลูกผู้หญิง ที่ดีกว่าลอยไปลอยมา อีกหน่อยเนี่ย จะไปชี้นิ้วใช้คนอื่นเขาเนี่ย คนใช้จะได้ไม่ต้องหัวเราะเยาะลับหลังรู้ไหม
คุณหญิงใหญ่คะ
อะไร
ขอบคุณค่ะที่ทำให้ดิฉันสบายใจว่าตัวเองพอจะมีประโยชน์อยู่บ้าง
ตายแล้วคุณพศถูทำไมคะทีหลังอ่ะไม่ต้องถูนะคะเดี๋ยวแจ่มทำเองค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะพี่แจม เออพี่แจมจะไปไหนเหรอจ๊ะ
จะไปทำความสะอาดชั้นล่างทางปีกนู้นหน่อยนะคะ หม่อมอ่ะสั่งให้เปิดห้อง6 ห้องจะมีคนมาจากเมืองนอกมาอยู่ค่ะ
เปิดต้อง6 ห้องใช่เหรอจ๊ะ
ค่ะแต่มีคนอยู่แค่4 คนเองค่ะ
งั้นก็คงจะเป็นพวกทางสว่างวงมั้ง
ไม่ใช่ค่ะนามสกุลอรงกร ชื่อคุณแพรวพันธ์เป็นน้องสาวแท้ๆของหม่อม สามีชื่อคุณประสม มีลูกสาวชื่อแสงโสม ลูกชายรู้สึกว่าจะชื่อ สืบศรีนี่แหละค่ะโอ้ยถ้าเป็นคนอื่นนะคะหม่อมไม่เปิดห้องให้หรอกค่ะถึง5 ห้อง6 ห้อง คุณพศคะเดี๋ยวแจ่มขอตัวก่อนนะคะ
จ้ะ
โอ้ยคนจะรีบไปมาพูดตอนนี้ทำไมนะเฮ้ยไก่แค่ห้องให้นางเด็กนั่นอยู่อะ
ก็วันนี้หญิงจะจัดห้องให้น้าแพรวก็จะจัดห้องให้พจมานด้วย
ทำไมจะต้องมีห้องให้มันก็บอกแล้วไงว่าให้อยู่รวมกับเธอ ห้องเธอกว้างขวางอะ
หญิงคิดว่า แสงโสมไม่น่าจะมีห้องนั่งเล่นส่วนตัวรวมกับน้าแพรวกับน้าผสมก็ได้นี่คะ
หญิงใหญ่เธอจะยุ่งมากไปแล้วนะแสงโสมมันยังเป็นเด็กวัยรุ่นอยู่เขาก็ต้องการจะมีห้องนั่งเล่นไว้รับเพื่อนฝูงรับแขกเขามั่งสิ หญิงเล็กหญิงเล็กทำไมช้าจัง
หม่อมแม่คะ แสงโสมมีห้องนั่งเล่นส่วนตัวในขณะที่พจมานยังไม่มีแม้แต่ห้องนอนของตัวเองนะคะ
อะไรกันพี่ใหญ่ นี่จะจัดห้องนอนส่วนตัวให้นางเด็กบ้านนอกนั่นเหรอ จะบ้าเหรอ
เขาบอกว่าแสงโสมเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีห้องนั่งเล่นส่วนตัว
เออโธ่นี่พี่ใหญ่ ไม่รู้จักแยกกำพืชของคนหรือยังไง แสงโสมเขาเป็นใครอ่ะเขามาจากไหนเขาเป็นญาติของเรานะ แล้วนางเด็กบ้านนอกนั่นนะกลิ่นโคลนสาบควายยังขัดไม่หมดเลย แสงโสมเขาอยู่เมืองนอกเมืองนามาเป็น10 ปีอ่ะมันเปรียบเทียบกันได้ที่ไหนล่ะ
โธ่ฉันไม่รู้บ้างเลยใช่เหรอหญิงใหญ่ ไปหญิงเล็ก
ไม่เคยเห็นผู้หญิงที่ไหนเขานอนกันตื่นสายอย่างนี้เลย
ขอโทษเถอะค่ะ เมื่อคืนนี้ดิฉันนอนไม่ค่อยหลับ อาจจะเป็นเพราะว่าแปลกที่ที่เคยนอนกับนมทิพย์มาหลายคืน
ที่ฉันให้หล่อนขึ้นมานอนกับฉันบนนี้เพราะคิดว่าหล่อนอยู่ห้อง